กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร พระปิดตาและหลวงปู่ทวด ครั้งที่ ยี่สิบแปด วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด ตรงกับวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายพศินทรัพย์แสงสีขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป สมันตาจักรวาบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตรคฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมขทังสักเคกาเมจะรูเปคีริสิขลตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตะรุวนาคหะเนเคหาวตุมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชะละถะละวิสเมยัคขคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอยัมปทันตาธรรมสวนกาโลอยัมปทันตาธรรมสวนกาโลอยัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิกถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะจะ <coughs> เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปูเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโมสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวาปรมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตูหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอะทะโขจะตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสเกสุวิหรติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตูหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานูนามยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคถาภาเสยมติ อาตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาตหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทรีนะอินทรีนะอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อะถะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปลีคังอินทคีลังโอหัจจมเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอะถะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคามิสันติอปายภูมิงวหายามนุสังเตหังเทวกายังปริปุเรสันติติอะถะโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทะสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีภควันตานังเอตประมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยทาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีภควันตานังเอตประมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานาสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภวโตปัจจโสสุมขวาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยะถภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุสุสิหาวสลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัตเวตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัทสนังอัปเปเกสตมัตถคุงสหัสสังอาถาสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัตถสุงอัปเปเกนันตมัตถคุงติสาสภาภุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานาจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเยโวหังกิตยิสามิขีลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยคาภุมมากาปิลวัตวาอิติมันโตจุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายคานานัตตวนิโนอิติมันโตจุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคีลาติสหัสสายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลสัสหัสสายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายาคานานัตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยาสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกุณาสมิติงวนังกุมพิโลราชาคหิโกแวปุลสนิเวสนังพิญโยนังสตาสหัสสังยาคานังปยิรุปัสสติกุมพิโลราชาคหิโกโสปะคสมิติงวนังปุริมัจจติสังราชาตาตะระโทปัสสติกันธปานังอติปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตาสภโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกุณาสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุฬโหตปัสสติกุมมันทานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตาสภโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกุณาสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตาสภโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกุณาสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสติยาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตาสภโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกุณาสมิติงวนังปุริมาติสังทตระโททักขิเนนาวิรุลหโกปัจฉิเมนาวิรูปโคกุเวโรอุตรังทีสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลสีสาสัทัน สมันตาจตุโลทีสาทันทันละมานาอาทังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวัญจันนิกาสัทธามายากุเกนตุเวเกนตุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจักินุคันธุนิคันธุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันธโพนโนราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะลูสุริยวัจสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุปิโมทมานาอภิกาโมภิกขุนาสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตชกากัมภาลสัตระอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาตตระทาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคสมิติงโสปาคสมิติงวนังเยนะคะราเชสหสาหรันติทิปาทิชาภคิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชาสมาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสารณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปะจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะผลิปุตานังสเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาปลิงเสนังลาหุพัทมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตตถากายสเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมทามานาอภิกาโมภิกขุนัสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานัคตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลากาวสุนังวาสโวเสโถสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายสเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกขุนัสมิติงวนังอะถาคูสหภูเทวาชาละมคีสิขาริวะอริตกาจะโรจาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายสเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกขุนัสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปสุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนวัฏมานาอภิกามุภิกขุนัสมิติงวนังสุกากะรุมมหาอรุณาอาคูเวขนาสาสหโอทาตะขยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตหารคชามิสกาจยสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยติสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลมาเสถาโชตินามาจะอสวะนิมมานรติโนอาคูอาถาคูปรานิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหะปวุตชาติมัคคีลังโอคะตินนมนาสวังทะเคโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพัมหมาปรมัตโตจปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคตมิติงวนังสหัสสพัมหมโลกานังมหาปัมหมาปิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโสทะเสสะอิสทะเสทะอิสราอากูปัจเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสะพัมหมเกมาระเสนาอภิกามิปัสสกนาสมันทิยังเอถะคันหะทะพันธะทะราเกนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิตโกจินังอิติตถะมหาเสโนกนะหะเสนังอเปสยิปานินาตาลมาหัจจะสรังกตวานเพระวังยะถาปาวุสโกเมโกธนะยันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโตอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตะราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสาระตนะตะยะธัมมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพรัมหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสะพัมหมะชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธารณิธารณีอุทธิอุทธีนทินทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสายนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคะกุละคันทกชัยยะชัยยะคัจฉคนนตุรงสุกะระผู้ชงสีหพยคติปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังกรารัญญาภวะเกชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะราคเสสุระภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรัมหเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปฐวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหะโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรัมหมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโกวิรูปักโขจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทะตะรัตถโกอัฏฐาระสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธสสิริมโตอะยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพรัมหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสสิริมโตอะยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสสิริมโตอะยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสสิริมโตอะยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสสิริมโตอะยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสสิริมโตอะยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพรัมหมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรัมหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปานิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะละพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิลุลหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐานเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสพเพปูเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากปินทิกะอนากปินทิกัสสะอาราเมตตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อาจิกขติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัตตเปติ วิวรติ วิภชติ อุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อาจิกขติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัตตเปติ วิวรติ วิภชติ อุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อาจิกขติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัตตเปติ วิวรติ วิภชติ อุตตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะ ภควา อัตตมะนาเต ภิกขุ ภควโต ภาสีตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานวาคะเมยะ นปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะตตีตัมปะหีนันตัง อปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิลังอสังกุปังตังวิทธามนุปรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทีตังตังเวพเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอาจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับ ปะทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุญชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ พะเตหิ กะตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวะ บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคถา ยาเทวตาสันติวิหารวสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุภูชิตาโสทิงกโรเตทวิหารมันทะเลเทลาจมัชชานวกาจภิกขโวสาลามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเซซานิคมาจะอิสลาสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวะสังเสทชาตาอาทโวปปาติกานินญานิกังธรรมะวรังปฏิจเตสเพปิทุกสกโรตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมัตนาจะปุคละสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเม สมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุ สัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ